นี่พามาใส่บาตรค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ามาใส่บาตรกันจ้ะ พี่น้องจ้านี่มันนี่พามาตักบาตรเทโวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปเนาะ ตักบาตรเทโว น้ำเพิ่นเนาะค่ะอันนี้เป็นวัดอยู่เขาเนาะค่ะนี่ จ้ะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มาค่ะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะจ้ะเนาะ บ่ไหว เพิ่นบอกว่าย่างขึ้นไปเทิงๆเนาะค่ะ มาแล้วสาวขาภูมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปวานมาเอาแนวขี้คานไปไว้ถนอนเว้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาจ้าวันนี้นี่พามาเอาบุญเนาะค่ะ ออกพรรษาเนาะจ้ะอันนี้คือเพิ่นกวนข้าวทิพย์เนาะจ้ะ ประเพณี นี่แหละค่ะอันนี้กวนข้าวทิพย์เนาะ หอมแซ่บเลยเด้นี่ค่ะกวน
มาได้กลับไปเรื่อยๆบ่
แม่น นี่ค่ะเพิ่นสิกวนเนาะค่ะแล้วอันนี้เพิ่นกวน โอ๊ย อันนี้เพิ่นว่ารอบเดียวหรือสามรอบก็ได้เนาะ
โอ้เท่าไหร่รอบก็จนแล้วพุ่นละ
จนแล้วแม่นบ่
เฮ้ย
จนได้แม่นบ่
ผมบ่ได้ยินใครสิกวนนะ
นี่ค่ะ อุ้ย เหงื่อแตกแล้วค่ะผู้กวนพี่
แม่นบ่บ่ทันเห็น
สองรอบแล้วมานี่ เออ เอาโตไปคอยไทยไปลง YouTube เออ ไปมัดกระทงหน้าพุ่น
นี่จังแม่น ของฮ้อนๆก็เอาเย็นมาใส่บ่ได้บ่เมีย ได้กินเย็น
เมืองกวนนะคะเหืออะไรเหือย่อยเหือยาง
ไว้ให้10 รอบแล้ว
ไข่10 รอบว่าจันควนไฟ จ้า จ้า อร่อยติ
เอาไปแล้วว่าเด้อไปทั่วประเทศเด้อ
ไป
มาเนี่ยเอาเร็วๆเอาน้ำ
อันจะจิ้มทีละ
นี่ค่ะอันนี้ยังบ่ได้เลยจ้ะนี่ต้องกวนไปอีกเนาะ
แม่น สิได้จังไหนง่ายดับพี่อยู่ไปหาใจเอาตัวมันงามนี่ ตัวมันบ่ดับก็ยังสิเอาเลยแม่
เหงื่อแตก
โอ้ยจังมันเหนื่อย
เอ้ยเห็นแต่บ่เศร้าเดี๋ยวนี้ ให้เบิ่งผู้สาวค่ะผู้สาว
ก็ควร เสียตา
ฝนตก แบตข่อยสิเบิด เบิ่งค่ะเบิ่งยายเนี่ยพุ่น
แดงเอ้ยน้ำแดงมาใส่หม้อนี่แน่
นี่พามาเอาบุญค่ะมื้ออื่นตักบาตรเนาะ
มาโหลด
เริ่มจากโมงกว่าบ่
มาเลย
ค่อยซื้อของมาไว้ล่ะ จากองค์
ทำบุญน้ำกัน
บ่ มึงย้ายเหือแตกละค่ะ
ควรแล้วบ่
บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้า นี่จ้ะมันพากันกวน
แล้วเราคนไม่บุญ
โอ้
ผัวมาให้แล้วโหลดว่ะ สั่งไปละ
ฮอน มาได้จ้ะมาร่วมทำบุญน้ำกันมื้ออื่นเพิ่นพากันตักบาตรเนาะค่ะตักบาตรเทโว เป็นวัดภูเด้อค่ะเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ วิวข้างนอก วัดภูเขาเนาะค่ะ
นี่กูบ่เอิ้นไฟมันนั่นเด้นั่น
ให้เบิ่งมองนี่ค่ะ อันนี้ยังบ่ได้เด้อค่ะต้องรออีก อีกดนจ้ะ นี่อาจสิบ่ได้ถ่ายตอนที่ เพิ่นกวนแล้วได้แล้วเนาะค่ะเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว ให้เบิ่งเท่านี้ละจ้ะ ว่าค่อย ประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ บรรยากาศรอบๆเนาะ อุ้ย นี่ ใส่จักอย่างนี่
โอ้ยหลาย
หลายแม่นบ่
โอ้ยหลายอย่าง
ถึง100อยู่บ่จ้านี่
ร้อยเนาะ ร้อยเนาะ
ใส่ส่วนผสมใส่ลงไปหลายคักค่ะนี่
โอ้ยหลายครับหลายเบิดเต็มยังไม่บ่งสิว่าพุ่นละ
มีหยังเพิ่นใส่ลงไปเนาะค่ะเพิ่นว่าผู้
โอ้ยยังละ
ใดได้กินถือว่า อยู่ดีมีแฮง
เออมีไปแห้ง
อยู่ดีมีแฮงค่ะเนาะเพิ่นว่ากินน้อยกินน้อยๆก็อยู่ดีมีแฮงเนาะจ้ะ อันนี้เป็นประเพณีทางบ้านนี้เขาเจ้าพากันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ
ทิพย์เนาะ
ข้าวทิพย์ค่ะเพิ่นเอิ้นข้าวทิพย์เนาะ
ทิพย์
แต่นี่ยังบ่ได้ค่ะอีกโดนแต่ว่านี่ก็สิถ่ายได้บ่เบิดดอกค่ะเพราะว่าแบตนี่สิเบิดแล้วเนาะให้เบิ่งเท่าที่เบิ่งได้เนาะค่ะ นี่ มาจ้ามาเอาบุญนำกัน
ดูดแล้วหรอว่าทั้งคันดูดแล้วก็มา
จ้าคนกำลังมาเนาะค่ะเนาะชาวบ้านกำลังมาเนาะค่ะ อันนี้น่าจะประมาณ 4-5 ทุ่มเนาะ
ต้องหอมแน่นอนเลย มันอยู่มันควร ไปคำนวณแล้วต้องมีคนมาเปลี่ยน มาแล้วไหน
คือสิถ่ายตอนแบบว่าเพิ่นกวนเซนให้บ่ได้เด้อค่ะให้เบิ่งบ่ได้เบิดเนาะเพราะว่าแบตนี้ เหลือ 2% ค่ะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นแบบ มีสอยดาวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะจับฉลากเนาะฟังคุณเนาะค่ะ รถคนก็หลายอยู่ค่ะนี่แต่ว่าแบตนี้เปิดแฟลชบ่ได้เนาะค่ะ พระจันทร์กำลังสิขึ้นแต่ว่าแบตมันเปิด บ่ได้ นี่เนาะจ้ะคนก็หลายอยู่บ่เห็น พี่น้องจ๋าให้เบิ่งเบิดบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าแบตเบิด แบตหมด ฟังเขาบอกว่าสิเป็นสอยดาวอีหยังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ว่า มื้ออื่นตักบาตรเทโว เรียบร้อย แบตหมด ฟังเขาบอกว่าสิเป็นสอยดาวอีหยังเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แต่ว่า มื้ออื่นตักบาตร พ่อแม่พี่น้องจ๋าหลังจากกวนมาสักพักนึงแล้วเนาะค่ะ กวนมาสักพักนึงก็สิเริ่มได้ค่ะเริ่มกวนบ่าย 3ค่ะ ได้อีกเทื่อก็ประมาณ กว่าสิเสร็จเนาะค่ะจะประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ มีกวนอยู่15หม้อค่ะ อันนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆเนาะเริ่มกวนบ่าย 3ใส่หลายๆอย่างลงไปเนาะค่ะเนาะ โอ้หลายอย่างแฮงค่ะสิ่งที่ใส่ลงไปเนาะค่ะ มึงย้ายกวนว่ากันจนเหงื่อออก จะส่งได้ไหมนี่ ประมาณนี้เนาะ
เขาเอาเวลาไหนล่ะไปช่วยเขา
เด้อค่ะ แต่ว่าสีเพิ่นจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าแบตนี้เบิดเปิดแฟลชบ่ได้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ โอ้ ใช้เวลากวนหลายชั่วโมงอยู่ค่ะเนี่ย เบิ่งให้เบิ่งหน้าคนกวนเด้อ <laughs> แบตสิเบิดแล้วจ้ะ นั่นดิ เตือนละ อันนี้ได้แล้วค่ะ อันนี้ยังบ่ได้เนาะจ้ะ แต่ก็ใกล้แล้ว ให้เบิ่งผู้บ่าวกวน